กับที่มีข่าวว่าเป็นมือที่สาม
ครับ
ของคู่มิว
ไม่จริงครับผมมีแค่2มือเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ผมไม่สามารถเป็นมือที่3ของใครได้ครับเพราะว่าตัวเราเองก็มีอยู่2มือ
พี่มิวได้
ครับ
มีมาถามหรือยังเพราะว่าเมื่อวานพี่มิวได้เปิดใจแล้วว่าเลิกกับแฟนจริงได้มา6 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มาถามมาหมายถึงว่าถาม
พี่เต๋อรู้ทราบมาก่อนไหมคะว่าเขาแบบโสดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มั่นใจไม่แน่ใจครับเพราะว่าปกติก็ไม่ได้เหมือนไม่ค่อยได้คุยกับมิวเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
พอตอนนี้เขาสถานะเขาโสดแล้วแล้วเราถูกโยงไปว่าเป็นเพราะเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงพี่
โอ้ยคือจริงๆผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับผมนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงที่จะทำให้แบบเหมือนเขาแบบมีปัญหาหรือว่าอะไรกันอะไรเงี้ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาสองคนเองอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกับเรา
กลุ่มเราไปแซวไงคนก็เลยโยงว่าเราเป็นแฟนคนใหม่ของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มตักไล
ไม่ครับตักไลก็พูดไปเรื่อยแหละครับผมครับจริงๆไม่ต้องไปฟังเยอะตักไลอ่ะครับแต่ดูการรวมตัวแต่ละคนเนี่ยครับครับ
โอกาสจะมีไหมครับแฟนๆก็ลุ้นเพราะเราก็บอกว่ามิวเป็นสเปคของเราด้วย
อ๋อ อะไรนะฮะ
ลุ้นไหมคะลุ้นขึ้นไหม
ตอนนี้เขาโสดแล้ว
อ๋อ โอ้เหรอครับ
เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าโสด
ถามว่าอะไรนะฮะมีโอกาส อะไรครับ
คิดจะจีบไหมคะ
คือจริงๆแล้วการที่แบบเหมือนเราจะจีบหรือว่าจะชอบใครอะไรมันก็ อย่างที่ผมบอกมันก็มีหลายปัจจัยอะครับครับมันก็ มันก็มีหลายอย่างอะไรเงี้ยครับ
เพราะเมื่อวาน
มิวเข้าปัจจัยไหมคะ
อะไรนะครับ
น้องมิวเข้าปัจจัยนี้ไหม
มีสักข้อไหมครับตรงสักข้อไหม
จริงๆมิวเขาก็น่ารักนะครับน่ารักน่ารักมากอะไรเงี้ยครับเป็นสเปคของหลายๆคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อย่างเมื่อวานน้องมิวเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าให้พี่เต๋อบอกมาก่อนว่าจีบหรือไม่จีบอะไรเงี้ย
เขาพูดอย่างนี้เหรอ
เขาบอกว่าจีบ ให้ถามพี่เต๋อก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าที่ทำเนี่ยจีบเขาหรือเปล่า
เขาพูดอย่างนี้จริงๆเหรอ
จริง สรุปที่ทำเนี่ยจีบเขาหรือเปล่า
ก็ยังไม่ได้จีบครับ
แล้วจะจีบ
ไหมครับหลังจากนี้
แหมถ้าผมมี time machine ผมจะรู้ไงว่าอนาคตมันจะแบบผมจะจีบหรือไม่จีบแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้
วันนี้
แล้ววันนี้แต่วันนี้ยังก่อนครับ
ไม่อยากลองดูแบบที่เราก็โสด
อุ้ยบิวมากเลย <laughs>
ทำไมเราเป็นแบบนี้
ก็โอ้โห หลายปัจจัยอะครับมันมีหลายปัจจัยอะครับ
มันขาดปัจจัยอะไรทำไมถึงไม่จีบ
โดนไปแล้วสอง
มัน คือไม่รู้นะคือผมรู้สึกว่า เหมือนแบบเขาแบบเหมือนแบบเพิ่ง เป็นโสดอะไรเงี้ยครับหรือว่าอะไรก็อย่างนั้นนะครับก็รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบเหมือนอยากจะมีชีวิตที่แบบแบบเหมือนเป็นตัวของตัวเองได้ทำอะไรของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับ
ได้คุยมีการคุยกันบ่อยไหมครับสำหรับตัวเรากับตัวมิวเอง
ก็คุยบ้างเรื่อยๆครับ
แต่ว่าไม่ได้มีทีท่าแบบหยอดจีบเล่นอะไรอย่างนี้จนโดนเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้
ก็ไม่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะแซวๆตลกๆบ้าง
คิดว่าสิ่งที่เราแบบแซวเขาหรือพฤติกรรมที่เราแบบว่าหยอดเขาอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนอื่นคิดแบบนั้นได้ไหมพี่
ที่ว่าเขาจีบอยู่
อะไรเงี้ย
มันก็แล้วแต่คนคิดอะครับ ครับ
เออ
เขาว่าไงอะครับ
เขาก็บอกว่าก็เราก็ตรงสเปคเขาเหมือนกันเพราะเราเป็นคนตลกเขาก็ชอบคนตลกเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ตรงสเปคทั้งคู่กันเนาะเออเนาะ
เออ
อืม
แล้วก็โสดทั้งคู่ด้วยไง
อืมครับ
หรือแบบ
อืม
อยากเป็นเพื่อนเป็นพี่กันไปก่อนหรือไง
เยอะไปหมดเลยครับก็มีเชียร์เยอะเหมือนกันครับ
อย่างแรง
ฮะ มันก็เป็นหลายปัจจัยอะครับครับ
อะอย่างแรงเชียร์มีผลไหมพี่แรงเชียร์มีผลไหม
โอ้ย ฮะ แรงเชียร์ ก็ สนุกสนุกมากกว่าครับแรงเชียร์นะครับคือจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะครับถ้าสมมติว่าใครจะชอบใครหรือว่าจะจีบใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ต้องถูกจับตามองด้วยเพราะว่าเรามารับรางวัลคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเรามีเกรงอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เริ่มเก่งแล้วครับตอนเนี้ยครับ
เออ
ใช่ตอนนี้เริ่มเก่งแล้ว
เพราะช่วงหลังๆเก่งหรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยแบบว่าไปคอมเมนต์แซวกันอะไรยังไง เพราะกลัวถูกจับจ้องหรือเปล่า
ก็จริง จริงๆผมก็เหมือนเดิมนะครับคือผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คือแบบผมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้แบบมันส่งผลกระทบ ต่อแบบเหมือนแบบ การแบบว่าเป็น มิตรภาพของเราอะไรเงี้ยครับไม่ว่ายังไงก็ตามอะไรเงี้ยผมพูดอะไรก็ไม่รู้เลยตอนเนี้ย <laughs> ฮะ
อาจจะ
ครับผม
รอลุ้นต่อไป
อ๋อครับครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็ครับนั่นแหละครับ
อย่างถ้าแฟนๆอยากที่จะเชียร์จะมีแบบพอจะลุ้นได้ไหมคะให้กำลังใจแฟนๆที่เขาเชียร์หน่อย
หมายถึงให้ผมให้กำลังใจเองในเรื่องของผมเองเนี่ยเหรอฮะ
เออ เออ เออให้กำลังใจคนที่เขาเชียร์ไง
ก็มันมีแฮชแท็กไงว่าเป็นเต๋อมิวอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆเขาก็แบบจับตา
เออ
โอ้ย
มองอยู่ว่าเออจะ เป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลุ้นกันอยู่
ก็ ผมว่าทุกคนเขาก็มีแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสิ่งที่เขาครับที่เขาคิดไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเขาอาจจะแบบเหมือนแบบ จิ้นมิวกับพี่โป๊ปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแต่ละคนก็จะมีความชอบแตกต่างกันอะไรเงี้ยก็แบบว่าเหมือนแบบ ผมก็ไม่สามารถไปบอกให้เขาแบบเปลี่ยนมาเชียร์นู่นนี่นั่นอย่างงี้ได้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอยาก ให้เขาแบบว่าเหมือนแบบมองว่าอะไรเป็นสิ่งที่เขาแบบสบายใจก็เป็นอย่างนั้นนะครับครับ
เราจะได้มีการร่วมงานกันอีกไหมครับนอกจากมางานคู่กันแล้ว
ครับผม อืมไม่แน่ใจเหมือนกันครับตอนนี้ยังนะครับตอนนี้
แต่ตัวพี่เต๋อเองไม่มีเขินไม่มีอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ปะถ้าแบบจะแบบ
เอาจริงตั้งแต่มีเรื่องผมยังไม่ได้เจอเขาเลยครับ
อ่ะถ้าวันนี้เจอเขินไหมอ่ะ
วันนี้น่าจะเจอครั้งแรกอะไรนะครับ
จะเขินไหมอะคะ คนก็จะมองแล้ว
ไม่รู้ครับ ครับอาจจะแบบ เออไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่ฮะ
เดินจับมือไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับก็ต้องลองดูครับ
ขอละครนิดนึงที่ชายไม่จริงหญิงแท้ไปถ่ายไปถึงไหนแล้ว
ฮะ ถ่ายไปตามคิวคือถ่ายประมาณครึ่งนึงแล้วฮะ
แฟนก็รอดูเมื่อไหร่เราจะได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยแบบว่า
อ๋อครับ อ๋อผมก็รอดูเหมือนกันครับ ครับยังถ่ายไม่เสร็จเลยก็ผมคิดว่าน่าจะปลายปีนะครับที่เขาวางไว้คร่าวๆครับ ปลายปี
ฝากหน่อยแล้วกันพี่
ครับก็ฝากชายไม่จริงหญิงแท้ด้วยนะครับ คือสนุกมากครับสนุกสนุกมากๆครับ
ไปทำไปเยอะยังครับ
ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับ